ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ยิ่งใหญ่เลยครับวันนี้อ่ะคู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับไฟแดงเพชรชลธารศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเจอกับพรายนารายณ์อึ่งอุบลพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับสุทันปรูเขต ท่านอารันนุชกลางปรวัตรแขกสินธรและกิตธนรักษ์
อาวุธเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ารูปร่างนะครับเสียเปรียบแล้วครับพรายนา
เคมอเตอร์ขอบคุณทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิ จำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับชิงไหวชิงพริบกันแล้วครับกรรมการสุทันปรูเขตนะครับย้ำให้ออกอาวุธกันให้เยอะหน่อยนะครับเดินขยับเข้าไปเพชรชลธารดูจะได้สูงได้ลอยมาแต่ว่าไม่ธรรมดาแล้วครับพรายนารายณ์นั้นอาวุธมวยจุกจิกอย่างที่บอกในดูจังหวะการกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงสู้เพชรชลธารก็แทงแหลมๆเลยนะครับในนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนครับ
โอ้จังหวะนี้ครับมีลูกล็อกคอกดคอครับ จังหวะของ พลายนารายณ์อึ่งอุบลครับ ชลธาร แข้งขวาครับมีเตะขวาต่อยขวาเอาเตะคืนต่อยคืนสับคืนครับแทงเข้าไปเสียบมา วงในครับดูครับจังหวะขึ้นคอจังหวะล็อกคอของพลายนารายณ์ครับ เพชรชลธารก็พยายามจะแก้ด้วยลูกขวางหน้าครับบิดมาแล้วต่อยซ้ายครับ พลายนารายณ์ โอ้เข้มข้นครับเริ่มจะเข้มข้นขึ้น
ศอกกับเข่ารอยแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับตัวเล็กกว่านะครับพรายนารายณ์ต้องออกมาเปิดเกมเลยนะครับมีแข้งแล้วก็เบียดปล้ำในดูว่าวงในนี่กำลังไล่แขนสอดแขนนะครับกดแขนแลกกันยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับต่างฝ่ายต่างโดนครับวงในโอ้แต่ว่าจังหวะนี้พรายนารายณ์เริ่มจะแทงได้เนื้อเนื้อเน้นๆเนาะมาดูนะครับว่าเพชรชลธารเองก็พยายามจะตั้งแล้วก็แทงโต้เหมือนกันเกมนี้ถือว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับมาถึงยกที่สามนี่ยังไม่มีใครจากกันไปไหนนะครับเกมนี้ยังเบียดกันกิ๊กเลยครับ
โอ้พยายามเสียบเม็ดเน้นๆนะครับ พลายนารายณ์ครับ หมัดขวาต่อยเข้ามาครับพลายนารายณ์ครับแข้งขวาครับ นี่ครับขวาเตะคืนบ้างครับเพชรชลธาร แทงขวาเข้ามาครับแต่ว่านี่ครับหิ้วคอได้มีเขย่าขวดด้วยครับมีเขย่าขวดด้วยครับเพชรชลธารครับ แหม่เขาที่แล้วก็ ผัดกันขึ้นคอผัดกันได้ในคนละยกครับแต่ว่ากินกันไม่ลงเสมอกันมานะครับวันนี้มาแตกหักกันครับจะมีเสมออีกหรือเปล่าครับ เอาเสียไปแทงคืนมาครับดูจังหวะล็อกคอจังหวะนี้ของพลายนารายณ์ครับ พยายามล็อกลงมาครับ แทงเข่าขวาเข้าไปครับแทงเข่าขวาเข้าไปครับ แทงเข่าขวาเข้าไปครับโอ้ต้องโต้ต้องตอบด้วยนะครับต้องโต้ต้องตอบด้วยนะครับเพชรชลธาร
โลกนะครับมวยสากลนัดยิ่งใหญ่เลยครับ ศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกพรุ่งนี้นะครับวันพุธมาวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนพรุ่งนี้ก็จะมีอีกหนึ่งรายการมวยนัดยิ่งใหญ่อ่ะแฟนๆก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านธวัชชัยศรีทองครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับพร้อมด้วยเสี่ยอิฐนะครับคุณอิทธิเดชทเนศวัฒนะซึ่งเป็นผู้ประสานงานท่านสำคัญเลยครับขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับทีมงานนะครับของเพชรชลธารนี่โอ้สั่งให้เดินเบียดปล้ำในแต่ว่าวงในดูแล้วนะครับพอจับได้นี่ตีหนักๆตีแรงๆเลยนะครับพรายนารายณ์โดยเฉพาะในช่วงปลายยกที่ผ่านมาโอ้จับได้ชุดเดียวตีหนักๆเอาสถานะเริ่มจะดีเหมือนกันนะครับมีขวางมีแทงออกได้หนักๆไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับพราย
นารายณ์ครับ เพชรชลธารขยับเข้าไปครับแต่ว่านี่ครับแม่โดนโดนโดนก้าวเสียบมาครับ วงในขึ้นคอ โดนขวางคืนครับเอาแทงไป เพชรชลธาร แต่ว่านี่ครับแม่
หน่อยนึงครับอาวุธดีนะครับมาแต่ตอนนี้ มาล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 ังไม่ได้ตอนนี้เอานี่ครับในมาป้ายขวางไว้ยกยกอือหือดู มาก็ถือว่าจังหวัดชลบุรี วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
พยายามมืดอย่างเต็มที่นะครับเพชรชลธารนี่ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งนะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องในขณะที่พรายนารายณ์ดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วมาชกในเกมตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้ออกซ้ายออกขวาอาวุธมวยนี่จุกจิกดูว่าจะเก็บอาวุธได้หมดแล้วด้วยนะครับเอาละครับต้องเร่งต้องเบียดให้เร็วกว่านี้นะครับเพชรชลธาร ดูนะครับเข้าไปตั้งในก็โดนล็อกเอาไว้อีกโอ้โหวันนี้ถือว่ามาครบเครื่องเลยนะครับพรายนารายณ์
โอ้นี่ครับพยายามชูกำปั้นแล้วครับมั่นอกมั่นใจครับถอยตั้งรับ จับทางแล้วครับพลายนารายณ์ครับ เพชรชลธารก็ เวลายังมีครับต้องหาจุดเปลี่ยนเกมแล้วครับตอนนี้ครับ พอถึงตัวกันล็อกไว้ก่อนครับ พรายนารายณ์ครับ เดินเข้าไปครับ นี่ครับตบออกข้างครับ จุกจิกครับวิ่งเข้าหาเลยครับ <laughs> เข้าชาร์จเลยครับ เพชรชลธาร
อ่านี่ครับ โอ้โหวันนี้แม่ปวดหัวครับ ชกไปชกมาดู ว่าตอนนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าพรายนารายณ์ โอ้โหแต่ว่าเพชรชลธารนี่ครับแม่กำปั้นมาที่มุมบอกกำปั้นน้ำเงินครับพรายนารายณ์อึ่งอุบลนะครับหาภาคนี้คว้าชัยไปสวยสดงดงามเลยครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี